Welcome to English class with Teacher Tokto นะครับวันนี้เรามาอยู่กันนะครับในรายวิชาของไวยากรณ์ภาษาอังกฤษเพื่อการเขียนนะครับวันนี้เราก็จะมาเรียนเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับนักเรียนเนาะครั้งที่แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเรียนไปในเรื่องของ adjective แล้วก็เป็นเรื่องของ adverb ถูกไหมครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเรื่องอะไรเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะครับเนาะเรื่องนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เกี่ยวข้องแล้วก็เชื่อมโยงกันนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ adjective การที่เราเรียนเรื่องของ adjective เนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องมากับในเรื่องของ adverb และเรื่อง adverb เนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกันกับในเรื่องนี้ ซึ่งนักเรียนหลาย ๆ คนเนี่ยตอนอยู่มต้นเนี่ยก็คงได้เรียนไปแล้วนะครับเนาะมันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ comparison นะครับคือจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ comparison comparison คืออะไร comparison ก็คือการเปรียบเทียบนะคะนักเรียนเนาะเป็นการเปรียบเทียบ adjective กับ adverb โดยมันจะแบ่งออกเป็น 3 แบบนะครับเนาะก็คือมีขั้นธรรมดาที่เป็นมีขั้นธรรมดา มีขั้นกว่า มีขั้นสูงสุดนะครับเนาะขั้นธรรมดาเป็น positive degree ขั้นกว่าเป็น comparative degree และขั้นสูงสุดเป็น superlative degree นะครับเนาะก็คือเป็นขั้นกว่าขั้นสูงสุดนั่นเอง ก็จะนักเรียนบางคนเนี่ยชอบสับสนกับกริยา 3 ช่องเพราะเห็นว่ามันมี 3 ช่องเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่กริยา 3 ช่องก็เป็นส่วนกริยา 3 ช่อง แต่อันเนี้ยมันก็เป็นในเรื่องส่วนของที่เป็นการเปรียบเทียบขั้นกว่าขั้นสูงสุด ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งเป็น subset ที่อยู่ในของ adjective นะครับเนาะ อันนี้จะแตกแยกออกมาเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ยาวแล้วก็เยอะ ถ้ารวมกันอันเดียวใน adjective เนี่ยมันจะเรียนเยอะยาวมากเกินไปนะครับครูเลยแยกมาอีกทีหนึ่งเนาะอ่ะเรามาดูกันเลยในการเปรียบเทียบนะครับ มันจะมีหลักๆ ก็คือแบ่งออกเป็น 3 อย่างนะครับ แบบที่ 1 เลยเนี่ยหลักๆในการเปรียบเทียบเนี่ยเราจะเปรียบเทียบกับอะไรก็ตามที่มันเป็น equal สิ่งที่มันเท่ากันกับ inequality inequality กับ equality ก็คือเปรียบเทียบสิ่งที่มันเท่ากันกับสิ่งที่มันไม่เท่ากันนะครับ มาดูเลยอันแรก อันแรกเราใช้เมื่อเปรียบเทียบ 2 สิ่งที่มีค่าเท่ากันนะคะ เราจะใช้เป็น as จุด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  as ตรงกลางเนี่ยให้เติมเป็นให้นำคำที่เป็น adjective กับ adverb เข้ามาใส่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น Mario is as smart as ณเดชน์นะครับ Mario เนี่ยหล่อเท่ากับณเดชน์ as จุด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  as เนี่ยมีค่าเท่ากับนะครับเนาะ ลูกเกด is as slim as B ลูกเกดเนี่ยหุ่น slim เท่ากับ B เนาะ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ เท่ากันนะครับ ส่วนต่อมาถ้ามันเป็น as much as กับ as many as นะครับ as much as เนี่ยจะตามด้วยสิ่งที่เป็นนามนับไม่ได้ แต่ถ้าเป็น as many as จะเป็นนามนับได้พหูพจน์นะครับ เช่น A สุประชัย has as much as money as I A สุประชัยเนี่ยมีเงินมากเท่ากับฉันเลยแบบนี้เนาะ หรือว่า Chris has as many cars as her brother Chris เนี่ยมีรถเท่ากับมีรถหลายคันเนี่ยเท่ากับพี่ชายของเธอเลยแบบนี้เราก็จะต้องดูว่าคำที่มันมาเติมต่อตรงนี้เราต้องเลือกเฟ้นสิ่งที่นามนับได้และนามนับไม่ได้เข้ามาใส่ครูถึงบอกว่านักเรียนเนี่ยเรื่องพวกนี้มันเชื่อมโยงกันหมด นักเรียนจะต้องแยกให้ออกว่าอะไรเป็น subject เป็น verb เป็น object adjective adverb อะไรนามนับได้นับไม่ได้เอกพจน์พหูพจน์ ไม่เช่นนั้นมันจะปะติดปะต่อกันไม่ได้นะครับนี่นักเรียนงงๆหลายๆคน Next ต่อมาเนี่ยเราจะใช้อยู่ในส่วนของที่เป็น the same as the same as ก็คือเท่ากันเหมือนกัน แต่คำว่า the same จะต้องตามด้วย noun นะครับ เช่น Four is the same age as มดคู่หู duo โฟมด โฟในอายุเท่ากับมดนะครับ หรือในแบบที่ 2 อย่างที่ครูบอกนะครับว่า ใช้เปรียบเทียบสิ่งสองสิ่งที่ไม่เท่ากัน เมื่อกี้คือเท่ากัน อันนี้คือไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันก็ง่ายมากเลย โครงสร้างเดียวกันแต่ว่าแค่เติม not เข้ามาข้างหน้านะครับเนาะ แค่เติม not เข้ามาข้างหน้าที่เหลือก็ so as adjective as as พวกนี้เหมือนกันหมดเลยเนาะ green Janet เขียวอ่ะ green Janet Janet เขียวเนี่ยไม่เซ็กซี่เท่ากับพลอยเชอร์มานเนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนหนึ่งของการที่มันไม่เท่ากัน ต่อมาเห็นไหมว่าถ้าไม่เท่ากันเนี่ยเห็นไหมครูเน้นครูบอกว่าไม่เท่ากันมันจะมี not ที่เหลือคือเหมือนเดิมเลยคือ not เท่ากับไม่เท่า ต้องการทำให้เท่าเป็นไม่เท่าก็แค่เติม not เข้ามา ถูกไหมครับ เช่นเราบอกว่า นิตยาน้ำพริก has not so as much money as คำผกา ว่าอ่ะน้ำพริกนิตยาที่บางลำพูเนี่ยมันไม่ได้ร้านน้ำพริกนิตยาที่บางลำพูเนี่ยไม่ได้มีเงินเยอะเท่ากับคำผกาเนาะก็อันนี้ก็สมมุติเอาว่าเขามีเงินไม่เท่ากับคำผกานะครับเนาะโอเลี้ยงอ่ะโอเลี้ยงไม่ได้มีรถมากเท่ากับ his sister เท่ากับพี่สาวของเขาเนาะต่อมาถ้าไม่เหมือนกันเราจะใช้เป็น not the same noun as ก็คือไม่เหมือนกันนั่นเอง Kimberly เนี่ยไม่ได้น้ำหนักเท่ากับยาย่านะจ๊ะ ดอกจัน เราอาจใช้คำพวกนี้คำว่า twice times nearly quite มาวางหน้าการเปรียบเทียบได้ดังตัวอย่างต่อไปนี้ เช่น I am three times as tall as him ฉันเนี่ยสูงเป็น 3 เท่าของเขาแบบนี้ก็ได้นะครับ อันดับที่ 2 เลยเรามาดูใน comparative comparative ตัวนี้นะครับ comparative ตัวนี้เนี่ยทำไมลูก มันเป็นในส่วนของขั้นเท่า ขั้นเท่าไอขั้นกว่าและเมื่อกี้เนี่ยส่วนมากจะอยู่ในขั้นเท่ากับไม่เท่านะครับ ต่อมาเนี่ยอยู่ที่ขั้นกว่า ขั้นกว่าเราจะใช้เกณฑ์ลักษณะอย่างไรบ้าง เราจะใช้เกณฑ์ลักษณะเช่น adjective บวก er บวก than ใช้กับคำที่ไม่เกิน 2 พยางค์ง่ายๆ คือว่าไม่เกิน 2 พยางค์หรือคำที่เป็น 1 พยางค์นั่นแหละเนาะเราจะชอบใช้ชอบเรียกว่าเป็น er than แต่ถ้ามันมีมากกว่า 2 พยางค์หลายพยางค์ขึ้นไปเราใช้ more than หรือ less than และตรงกลางเป็น adjective นะครับ เช่น Lisa is more beautiful than อัมพัชราภาลิซ่าเนี่ยสวยมากอัมพัชราภาอ๋อ MV เพลงลิซ่าเพลงที่ 2 ก็ออกมาแล้วนะลูกนะเพลงแรกก็ปัง เพลงที่ 2 ก็ปังเนาะอู้เลิศมากลิซ่าอ่ะ 2.3 เนี่ยเราจะใช้มากกว่าน้อยกว่าได้ในลักษณะของที่เป็นอย่างไรได้ครับ มาดูกัน เราจะใช้ที่เป็น more และตามด้วยนามนับได้พหูพจน์หรือนามนับไม่ได้แล้วก็เป็น than ที่แปลว่ามากกว่า เราใช้ less หรือ little ตามด้วยนามนับไม่ได้แล้วบวก than ที่แปลว่าน้อยกว่า เราใช้ถ้าต้องการบอกว่าน้อยกว่าอีกอย่างหนึ่งเราใช้ fewer หรือ few บวกนามนับได้พหูพจน์และบวก than ก็จะแปลว่าน้อยกว่าเนาะหลักๆก็จะใช้ตัวข้างหน้าว่าเป็น more เป็น less เป็น fewer นะครับยกตัวอย่างเช่น Tokyo earn less money than Nairobi โตเกียวเนี่ยหลังจากที่ไปปล้นโรงกษาปณ์ที่สเปนแล้วเนี่ยโตเกียวได้เงินน้อยกว่าไนโรบีนะครับเนาะ Dobby has fewer T-shirt than Harry Potter Dobby เนี่ยมีเสื้อผ้าที่มันน้อยกว่า Harry Potter ก็คือมีเสื้อผ้าที่มันเป็นเอลฟ์ประจำบ้านนะครับ มีเสื้อผ้าที่ขาดหลุดรุ่ยแบบนี้เนาะ Next ระวังในการเปรียบเทียบ ถ้าเรามีคำสรรพนามตามหลัง as หรือ than นะครับ เรามักจะใช้ในรูปของอะไรลูก ของ subject pronoun เสมอนะครับ เช่น Robert is older than he เราจะไม่ใช้ว่า เราต้องใช้ subject pronoun ลืมหรือยังเรื่อง pronoun สอนไปแล้ว subject pronoun ก็ I you we they he she it เราจะไม่ใช้ว่า than him ซึ่งเป็นกรรมแบบนี้ไม่ได้ เราจะไม่ใช้ object pronoun เราจะใช้เป็น subject pronoun นะครับ ในตัวอย่างที่3อ่ะในมาถึงขั้นที่ 3 แล้ว เมื่อกี้เป็นขั้นเท่ากันกับขั้นกว่า อันนี้เป็นขั้นสูงสุด เป็นขั้นสุด ขั้นสุดยอดนะครับเนาะ เรามาดูกันเลยว่าในขั้นสุดเป็นยังไงบ้าง เราต้องใช้ the นำหน้า ขั้นสุดเนี่ย ขั้นกว่าเมื่อกี้จะเป็น er than กับ more than ถูกไหม er than more than ถูกไหม er than more than ถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็นขั้นสูงสุด เราจะใช้ the แล้วตามด้วย est หรือใช้เป็น the most นะครับ ขั้นสุดจะเป็น the est กับ the most นะครับ the บวก est ต้องใช้เป็น adjective ใช้กับไม่เกิน 2 พยางค์ก็คือเหมือน1นั่นแหละเนาะเหมือนเมื่อกี้เลย เช่นเราเจอคำว่า hot แล้วเราบอกว่าทำไมลูก yesterday was day of the year ร้อนก็ต้องเปลี่ยนเป็นร้อนมีหนึ่งพยางค์ก็ต้องเป็นอะไรลูกต้องเปลี่ยนเป็น the hottest เห็นไหมไม่ยากเลยนะครับ ต่อมาถิงถิง is จุดๆ person I know ใช้คำว่า nice ก็ต้องเป็น the nicest เห็นไหมมีหนึ่งพยางค์แล้วก็บวก the บวก adjective แล้วบวก est ลงไป 3.2 เราใช้ the most บวก adjective ใช้กับคำที่เกิน 2 พยางค์เช่น ครูมดตะนอยสอนสังคมเนี่ย is the most beautiful girl in the world ไหมครูมดตะนอยเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกในโลกก็ยังไม่ต้องถึงเอาแค่ในโรงเรียน RMM School ก็พอเนาะหรือสวยแค่ที่สุดในหมวดสังคม หรือสวยที่สุดในห้องของคุณมดเอง ก็คือออกมาข้างนอกก็ไม่สวยแล้วอะไรแบบนี้เนาะอันนี้พาดพิงคุณมดนะลูกล้อเล่นเนาะยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับอ่ะ 3.3 เราจะใช้ the most บวกด้วยนามนับได้ หรือนามนับไม่ได้นะครับ แต่นับได้ต้องเป็นนับได้พหูพจน์แล้วก็นับไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราใช้ the least หรือ little จะใช้กับนามที่นับไม่ได้ ถ้าเราใช้ fewest กับ few จะใช้กับนับได้ที่เป็นพหูพจน์นะครับ มาต่อมาเป็นการสร้างคำเปรียบเทียบ การสร้างคำเปรียบเทียบพวกนี้นักเรียนก็จะต้องรู้และจำไว้ เช่น เป็นหลักในการสร้าง adjective adverb เนาะ1คำพยางค์เดียวให้เติม er ที่เป็นขั้นกว่า ถ้าเป็นขั้นสูงสุดให้เติม est เช่น short shorter the shortest young younger youngest นะครับคำพยางค์เดียวที่มีสระเสียงสั้น 1 ตัวตัวสะกด 1 ตัวให้เบิ้ลตัวสะกดอีก 1 ตัวเสียงสั้นใช้คำว่า big คำว่า thin นะครับ และมีตัวสะกด ตัวสะกดก็คือไม่ใช่ a e i o u นะครับ ลงท้ายด้วย g ลงท้ายด้วย n ก็เบิ้ลเป็น big ก็เป็น bigger the biggest thin ก็เป็น thinner กับ thinnest ตรงนี้มันผิดเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวไปแก้ในชีตให้ก็ต้องเป็น thinnest นะครับ The next page ในหน้าที่ 4 อันนี้ก็เหมือนกัน คำที่ลงท้ายด้วย er หรือ lr ให้เติม er หรือ est แต่ถ้าลงท้ายด้วย y ทำไมลูก ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติมตามปกติได้เลยใช้คำว่า happy ก็เป็น happier the happiest simple simpler simplest นะครับ แต่ถ้ามี 2 พยางค์ให้เติม more กับ most the most ลงไป เช่น youthful more youthful the most youthful quickly more quickly the most quickly expensive more expensive the most expensive ต่อมาอันนี้จะเป็นคำที่เราจะเป็นคำที่เราเป็นในพวกของที่มันยกเว้นนะจ๊ะ อันนี้คือให้นักเรียนดอกจันไว้เลยเนาะ ส่วนมากเนี่ย อันเนี้ยมันก็จะออกสอบเยอะพอสมควรเนาะ ให้นักเรียนดอกจันไว้ได้เลยมันจะออกสอบเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้จะออกสอบเยอะพอสมควร ให้นักเรียนกาดอกจันไว้เลยลูก 100 ล้านดอก กาไปเลย กาดอกจันไปเลย กาดอกจันไปเลย 100 ล้านดอก มันสำคัญมากนะครับ เราก็กาดอกจัน กาดอกเล็กๆไม่ได้ เราก็ต้องกาเป็นดอกใหญ่ๆไปเลยนะครับเนาะ กาดอกใหญ่ๆไป 100 ล้านดอกนะครับ กาดอกจันแล้วก็จำไว้ว่าคำนี้มันสำคัญตรงนี้สำคัญมากจริงๆนะครับเนาะ แล้วกาดอกจันเสร็จปุ๊บ อะไรเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยมาอ่านดูซิว่าเราอ่านเนี่ยแล้วเรายังไงบ้าง อ่านให้ได้จำให้ได้นะครับเนาะ เราต้องอ่านให้ได้จำให้ได้นะครับอ่ะคำพิเศษตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นคำที่เปลี่ยนรูปนะลูก เช่นเรามีคำว่า good good ตัวนี้จะเป็น adjective ถ้าเป็นคำว่าดีที่เป็น adverb จะแปลว่า well แต่เวลาใช้ขั้นกว่าขั้นสูงสุดก็ต้องเป็น good better best นะครับ bad กับ badly ก็เป็น bad worse worse เลว เลวที่สุด เลว เลว เลวกว่า แย่กว่า เลวที่สุด little แปลว่าน้อย less least บางคนไม่รู้นะว่า good ต้องใช้กับ better best บางคนไม่รู้ bad worse worse little less least many much ที่แปลว่ามากก็เป็น more กับ most late later latest far farther farthest ถ้าใช้กับระยะทางเราจะใช้เป็น farther แบบนี้ ไม่ใช่คำว่าพ่อนะลูกเนาะ คนละอย่างคำว่าพ่อเนาะ อันนี้มีตัว r นะลูก farther ใช้กับระยะทาง แต่ถ้าใช้กับระยะทางหรือข้อมูลเป็น further นะครับ ก็เป็น farthest furthest old แปลว่า older elder วางหน้าคำนามก็เท่ากับแก่กว่า eldest นะครับ few fewer the fewest นะครับ อันนี้ก็คือดอกจัน 100 ล้านดอกลงไป ต่อมาการเปรียบเทียบในแบบอื่นๆที่เราควรจะรู้เพิ่มเติมก็คือเราใช้ the จุดๆ the จุดๆแปลว่ายิ่งจุดๆยิ่ง เช่น the ขั้นกว่าบวก the ขั้นกว่า ตรงนี้เป็นประโยค s บวก v เป็นประโยค ก็กลายเป็น the more you eat the fatter you are ยิ่งคุณกินมากคุณก็ยิ่งอ้วน the more the merrier ยิ่งคนเยอะก็ยิ่งสนุกนะจ๊ะ ข้อที่ 2 ถ้ามี any other any other ถ้ามี any other อยู่ในประโยค ให้เราใช้ขั้นกว่า เจอตรงไหนก็ได้ที่เป็น any other ให้เราใช้ขั้นกว่าได้เลย เช่น Tisha is more beautiful than any other competitor ติชาเนี่ย สวยมากกว่าคู่แข่งขันคนอื่น ที่เจอมาเลยเราก็ต้องใช้เป็นขั้นกว่าใช้ more than more than นะครับ 3 ถ้าเราใช้คำเหล่านี้เช่น far much many a few a little พวกนี้ให้ใช้ขั้นกว่า แต่ถ้าเป็น by far far away ใช้คำเป็นขั้นสุด เห็นไหม เช่นตัวอย่างนี้ก็เป็น many ก็เป็น more เห็นไหม way ตัวนี้ก็เป็น more แต่ถ้าเป็น by far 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 away ตัวนี้ต้องเป็น the best ซึ่งเป็นขั้นสุดนะครับ 4 เราใช้ any หรือ no เนี่ย บวกคำเปรียบเทียบขั้นกว่า ที่เป็น comparative จะแปลว่าไม่จุดๆๆอีกต่อไป I have waited long enough. I have not wait any longer. ฉันรอเธอมานานแล้วไม่มาตามมาสักที ฉันจะไม่รอเธอต่อไปแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ข้อที่ 5 เราจะใช้ so that ตรงกลาง so that เป็น adjective กับเป็น adverb และตามด้วยประโยคแปลว่ามากจนกระทั่ง such that อย่าจำสับสนนะ so that จะเป็น adjective adverb และตามด้วยประโยค แต่ถ้าเป็น such that จะตามด้วย a กับ an และบวกด้วยนามนับได้เอกพจน์ แต่จะไม่มีประโยคตาม แต่ถ้าเป็น such that such that มี 2 อันเนาะ ถ้าเป็น singular ก็เป็น a an ถ้าเป็นนามนับไม่ได้หรือเป็นพหูพจน์ ก็ใช้นามนับไม่ได้กับพหูพจน์ ความหมายเนี่ยเหมือนกันแปลว่ามากจนกระทั่งนะครับ เห็นไหมเหมือนกันเลยเช่น madam madam มี that มี that มี that นะครับ ต่อไป number 6 too จุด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  too บวกด้วย infinitive infinitive ตัวนี้ verb ช่องที่ 1 สอนไปแล้วแปลว่าจุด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 มากเกินกว่า ต้องเป็น adjective หรือ adverb เช่น The coffee is too hot to drink. กาแฟเนี่ยมันร้อนเกินกว่าที่ฉันจะดื่มมันได้ฉันต้องรอให้มันเย็นก่อน แบบนี้นะครับ Next too บวก much หรือ many ต้องบวกด้วย noun จะแปลว่ามากเกินกว่าจุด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 นะครับ There is too much furniture and too many people in this room นะครับ มีเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมากเกินกว่าคนที่อยู่ในห้องนี้อีก เธอจะสั่งซื้อจะ CF อะไรนักหนา 8 เดือน 8 9 เดือน 9 10 เดือน 10 Shopee เนี่ยเลิกได้แล้ว ของเต็มห้องแล้วมากกว่าคนอีก 7 เราจะใช้ adjective หรือ adverb บวกด้วย enough และบวกด้วย to บวกด้วย infinitive แปลว่าเพียงพอที่นะครับ เช่น The bridge is wide enough for two cars to pass each other. สะพานเนี่ยมันกว้างเพียงพอที่รถสองคันเนี่ยจะสวนกันนะครับ enough บวก noun บวก to infinitive เพียงพอที่จะเหมือนกันเนาะต่อมาลูกนักเรียนมาดูต่อมา ต่อมาอะไรลูก trick ต่อมานี้เราจะใช้พูดถึงว่าถ้าเราจะใช้ elder elder เราจะใช้การพูดถึงบุคคลหรือคนที่อยู่ในครอบครัวที่แก่กว่าโตกว่า เช่นเราบอกว่า my elder brother is a tutor พี่ชายที่แก่กว่าของฉันเป็นติวเตอร์นะ แต่ถ้าเป็นอยู่ในส่วนของ comparative structure เนี่ย เราจะใช้ older อย่างเดียวเท่านั้น เช่น my brother is older than than อะไรลูกต้องใช้เป็น subject pronoun ถูกไหม ก็ต้องเป็น than I นะลูกไม่ใช่ than me ก็เลยกลายว่าเป็น older แบบนี้นะครับ ในข้อที่ 2 เนี่ย far further กับ farther นะครับ further กับ farther เอาอีตัวสีน้ำเงินนี่มองอะไรจิ้มอะไรเนี่ยไม่หันหน้ามาทางนี้หันหนีใครอ่ะข้อที่ 2 further กับ farther ใช้ในขั้นกว่า ที่มันจะแปลว่าไกลกว่านะครับ เช่น it is a long walk from here to สยามพารากอนมันเดินนานมากเลยจากที่นี่เนี่ยไปสยามจากรอนมเนี่ยไปสยามพารากอนใช้เวลาเดินนานมากเลย It is further หรือ farther than I thought มันไกลกว่าที่ฉันคิดอีกเธอ แต่ถ้า further ใช้กับเรื่องทั่วไป มันจะแปลว่า additional ก็คือว่าอื่นๆ เพิ่มเติมเนาะ แต่ถ้าใช้กับระยะทางแปลว่าไกลได้ แต่ farther จะใช้กับระยะทางเท่านั้น เช่นเราบอกว่า let me know if you hear any further news ถ้าคุณรู้ข่าวคราวของเขาเนี่ย คุณก็ช่วยบอกฉันเพิ่มเติมด้วยนะว่าเป็นยังไงบ้างคำว่า further ตัวนี้แปลว่าเพิ่มเติม additional next มาส่วนในอยู่ในส่วนของหน้าที่จะเป็นการบ้านกันแล้วนะจ๊ะ มาลองดู Complete the sentence with the correct form of the word อ่ะ ถ้าเจออย่างนี้ทำยังไง ให้ word ในวงเล็บ เอาคำในวงเล็บมาเติมสิ Going by bus is than going by train ไปโดยรถโดยสารเนี่ยมันดีกว่ารถไฟไหม ราคามันถูกกว่าก็ต้องเป็น is cheaper than ข้อ 2 I was after the holidays I was before it ฉันทำไมลูก ฉันแบบเหนื่อยหลังจากไปเที่ยว holiday มาเลยเนาะ Could you please speak Could you please speak Could you please speak ให้คำว่า slow ต้องเป็น more slowly ถ้าเป็น slow could you please speak slowly ธรรมดาอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของ adverb แต่อันนี้เป็นเรื่องขั้นการเปรียบเทียบนะครับ ข้อที่ 4 She has eye that I have never seen ให้คำว่า beautiful มาก็ต้องเป็น more beautiful ไหมเป็น the most beautiful สิ ก็คือว่าเป็นตาที่ฉันแบบสวยที่สุดที่ฉันไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย Do you know what planet in our solar system อะไรเป็นอะไรที่แบบว่า solar system คือเป็นในระบบสุริยะของเราเป็นดวงดาวในระบบสุริยะให้คำว่า big ก็ต้องเป็นที่ใหญ่ที่สุด ดาวอะไรใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเราในก็คือเป็นดวงอาทิตย์ไหม ข้อที่ 6 Sharon is a lot more friendly. Number 7 Your room look a lot จุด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  since you are tidy it up. Tidy up แปลว่าทำความสะอาดห้องนะครับ โอเค ทำความสะอาดห้องนี้ต้องใช้เป็น better นะครับ อย่าลืมนะ good better best ข้อที่ 8 That was จุดจุดจุด meal I have had in a long time ก็เป็น delicious ก็ต้องเป็น the most delicious เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดเลย Number 9 My brother จุดจุดใช้คำว่า old พูดถึงพี่แล้วบอกว่าแก่ก็ต้องเป็นลูกเมื่อกี้เพิ่งสอนไปเป็นใช้เป็น elder older ก็ได้เนาะ ข้อที่ 10ทำเป็นการบ้านนะครับ ข้อ 1 แล้วก็ exercise 2 fill in the blank with the correct form of the word in parenthesis. I went on holiday last year, but I was a disaster. My hotel room was ให้คำว่า small มาต้องเป็น smaller เพราะเห็นมีคำว่า than ถูกไหมเอาโทษทีจ้า Smaller than one in the photograph in the brochure. I think was จุดจุดจุด small room in the hotels. มันก็มี room มีคำว่า small แล้วต้องเป็น the smallest ฉันคิดว่ามันต้องเป็นห้องที่เล็กที่สุดที่อยู่ในโรงแรมเลยนะจ๊ะ The weather was terrible too. อากาศเนี่ยมันแย่มากเลย It was cold than England. อากาศเนี่ยมันเย็นมากกว่าที่อังกฤษอีกเธอ โรงแรมนี้มันเย็นมากเลย The beach near the hotel was really dirty. ชายหาดก็แบบสกปรกนี่แบบชายหาดที่ไหนเนี่ย ที่ประเทศไทยหรือเปล่าสกปรกมากเลย จะมา sandbox ไม่ได้นะเธอ ให้คำว่า dirty ก็ต้องเป็นสกปรกแบบเขาบรรยายขนาดนี้แล้วแสดงว่าต้องสกปรกกว่าที่ไหนไหมหรือสกปรกที่สุด ต้องเป็นสกปรกที่สุดก็เป็น dirtiest นะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยลองทำเองเป็นการบ้านนะครับเนาะ โอเคสำหรับวันนี้เราก็จบนะครับในเรื่องของ comparison เนาะ แล้วเราก็ปิดคอร์สจบคอร์สนะครับ แล้วเราก็เจอกันวันสอบนะครับนักเรียนเนาะ โอเค it's time to say goodbye บ๊ายบายนะครับนักเรียน.